สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบกับยายนุ้ยก็แล้วพี่น้อง ยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้อง เป็นตาฮักคัก บอส ซอแอนพี่น้องจ้า ซอแอนกับน้องเพชรน้องพลอยพี่น้อง น้องเพชรน้องพลอยก็ถ่ายรูปให้แม่แอนพี่น้อง เก่งคักพี่น้องจ้า ถ่ายรูปให้แม่แอน สวยงามพี่น้อง เพชรถ่ายเองจ้าแม่จ๋า เก่งไหมจ้า ซั่น มีอีกภาพหนึ่งอัน พอได้บ่จ้า พี่น้อง น้องพลอยถ่ายแม่แอนเองค่ะ พี่น้อง มีอันภาพคลิปหนึ่งกัน น้องพลอยถ่ายอันหนึ่งกับน้องเพชรถ่ายรูปให้แม่ สวยงามคักพี่น้อง ซอแอนอรดีลาวก็เทิงสวยเทิงงามเทิงหุ่นดีเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักคัก เก่งแท้ ใหญ่กันเบิดแล้วพี่น้อง น้องเพชรน้องพลอย ฮู้จักความเป็นตาฮักคักพี่น้อง เว้าจ่อยๆ โอ้ย เป็นตาฮักพี่น้อง สวยมากค่ะแม่แอน พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ โอ้ย สะออนพี่น้อง เป็นตาฮัก หอมหน่อยจ้า กอดกันพี่น้อง ดูสิคะพี่น้องคู่นี้เขารักกันมาก น่ารักที่สุดเลย พี่น้องถ่ายรูปคู่กันเป็นตาฮักคักพี่น้อง คุณยายเพิ่นสอนหลานมาดี เขาสองคนก็รักกันแบบนี้แหละ น่ารักมาก สมกับเป็นครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นจริงๆ ดูทีไรก็มีความสุข ยิ้มตามตลอดเลยค่ะเนาะพี่น้อง ฮู้เรื่องคักน้องเพชรน้องพลอยพี่น้อง ถึงหวานหมู่เจ้าเห็นบ่ที่คลิปบอสบอยอันทำท่ากอดซอแอนแหม ไปเอา ไปแยกออก แยกออก ซั่นไปกอดขาพ่อออกพี่น้อง เป็นตาฮักคัก รู้เรื่องคัก น่ารักมากลูกเอ้ย น้องเพชรน้องพลอย หนูทำไมน่ารักขึ้นทุกวันลูก พวกป้าใจละลายหมดแล้ว เทพธิดาฝาแฝด น่ารักที่สุดเลยเนาะพี่น้อง ฮู้เรื่องคักพี่น้อง เว้าหยังก็ฮู้เรื่อง บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด โอ้ย เป็นตาฮัก ยามยายลาวบอกกัน พากันแล่นหยอกกัน ยามนั่งกินข้าวแฮ่งเป็นตาฮักพี่น้อง นั่งกินข้าวคู่กันเนาะ หมู่เจ้าเห็นบ่ เป็นตาฮัก ตาฮักน้องเพชรน้องพลอย ใจละลายหมดแล้ว ทำไมน่ารักจังเลยลูก เป็นตาฮักคักอีหลีพี่น้อง น้องเต้าแฝดน่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักจังเลย ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ น่ารักมาก เด็กมีบุญ เป็นลูกของพ่อบอยแม่แอน น่ารักที่สุดเลยสองเต้า เนาะพี่น้อง เป็นตาฮักคักน้องเพชรน้องพลอย คุณยายสอนน้องดีมากๆ ค่ะ สอนให้รักกัน เด็กเขาจะทำตามคุณยาย แม่นพี่น้อง เป็นตาฮักคัก ดูทีไรก็มีความสุขตลอด พี่น้องรักกันดีมากเลย แม่นพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ยิ้มตาม มีความสุขนำพี่น้อง ครอบครัวปุริสาย ครอบครัวบอสบอยซอแอน เพิ่นเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นตาฮักคักพี่น้อง ถึงน้าอาร์ตบางใดกับน้าอาร์ตกลับมาบ้านก็กอดน้าอาร์ต เป็นตาฮัก ตาฮักพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ยิ้มตามพี่น้อง ครอบครัวปุริสาย ครอบครัวซอแอน ถึงตาถึงยายถึงย่า โอ้ย เข้ากันดูแล้วมีความสุขคักพี่น้องจ๋า จั่งใดก็สุขสันต์วันปีใหม่ประเทศ ขอให้มีความสุขมากๆ ค่ะพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย